สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาติดตามกับเลขทดลองออก งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอย้ำนะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออก แต่ออกจริงและออกบ่อย ก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาติดตามแนวทางกันต่อนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องช่างนุพารวย คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งเจ็ดสี่ ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สองสองห้า สองสองห้าฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองสองห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์หกสาม ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สองสามหนึ่ง สองสามหนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองสามหนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก สามสอง สามสอง ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกสามสอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก ห้าสามหก ศูนย์สี่สี่ ห้าสามหก ศูนย์สี่สี่ ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก ห้าสามหก ศูนย์สี่สี่
สำหรับวันนี้นะครับ จะทำการทดลองออกอากาศ ก็จะมีนะครับรางวัล ก็คือ เลขหน้าสามตัว สองรางวัล เลขท้ายสามตัว สองรางวัล เลขท้ายสองตัว หนึ่งรางวัล และรางวัลที่หนึ่งนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็นะครับตัวเลขแนวทางในวันนี้นะครับก็จะเอามาฝากนะครับท่านผู้ชมถือว่านะครับเป็นเลขทดลองออกนะครับจากช่องช่างนุพารวย ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมแล้วที่จะทำการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า ฟังอีกครั้งนะครับเจ็ดเก้าห้า ต่อไป จะทำการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ สามศูนย์หนึ่ง ต่อไป จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ สองศูนย์เจ็ด ต่อไป จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย เลขที่ออก เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ ฟังอีกครั้งนะครับ เก้าหนึ่งสี่ ต่อไป จะทำการออกเลขท้ายสองตัว พร้อมแล้วที่จะทำการออกเลขท้ายสองตัว ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เก้าสอง เก้าสอง ฟังอีกครั้งนะครับ เก้าสอง สำหรับรางวัล เลขหน้าสามตัวสองรางวัล เลขท้ายสามตัวสองรางวัล และเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัล ก็ได้ออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป จะทำการออกรางวัล รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด เลขที่ออก สามสี่หก แปดหกเก้า สามสี่หก แปดหกเก้า ฟังอีกครั้งนะครับ สามสี่หก แปดหกเก้า รางวัลก็ได้ออกครบทุกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทวนรางวัลกันอีกครั้งนะครับ สำหรับเลขหน้าสามตัวสองรางวัล เลขที่ออก เจ็ดเก้าห้า สามศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้าห้า สามศูนย์หนึ่ง และเลขท้ายสามตัวสองรางวัล เลขที่ออก สองศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสี่ สองศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสี่ และเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก เก้าสอง เก้าสอง และรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สามสี่หก แปดหกเก้า สามสี่หก แปดหกเก้า นี่ก็เป็นรางวัลทุกรางวัลนะครับ ที่วันนี้ช่างนุพารวยได้มาทำการทดลองออกฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ที่จะมาถึงนี้นะครับสำหรับนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกนะครับแต่ออกจริงและออกบ่อยถือว่าเป็นเลขลับเลขวงในก็ว่าได้ที่ได้เอาตัวเลขหรือว่าแนวทางเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมั่งมีสีสุข คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสมปรารถนาทุกประการ ขอให้ได้ ลาภลอยกันทุกๆคนทุกๆท่านในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ